วิธีแก้กรรม วิธีที่จะช่วยสะเดาะเคราะห์ได้ดีที่สุด ที่เห็นผลที่สุด นั่นก็คือ 1. สวดมนต์ให้ได้ทุกวัน หลังสวดมนต์เสร็จแล้วก็ให้อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร รวมถึงอุทิศให้ตัวเรา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากราบไหว้ด้วย 2. ให้ทำบุญเป็นประจำคืออาจิณกรรม ถ้าเกิดเราทำได้ ให้เรามีกระปุกบุญไว้ หยอดกระปุกทุกๆวัน เสมือนเราได้ทำบุญทุกๆวัน แล้วครบ 7 วันหรือ 1 สัปดาห์ก็ให้โอนไปทำบุญตามวัดต่างๆ ช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟ สนับสนุนค่าภัตตาหาร แบบนี้เป็นต้น หรือ 1 เดือน ภายใน 1 เดือน ไปทำบุญด้วยตัวเอง ไปถวายสังฆทาน ให้ทำได้แบบนี้ติดต่อกันต่อเนื่อง อะไรๆก็จะดีขึ้น 3. ทำทานบ่อยๆ ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก หรือปล่อยสัตว์ปล่อยปลา หรือสัตว์ที่กำลังอยู่หน้าเขียง 4. อยู่ในศีลห้า โดยเฉพาะศีลข้อ 3 ข้อ 4 และข้อ 5 ละเว้นจากการทำกรรมเพิ่ม เจ้ากรรมนายเวร รวมถึงกรรมหนักๆต่างๆ ไม่มีใครตัดกรรมได้นอกจากตัวเราเอง โดยเฉพาะการสวดมนต์เป็นการทำที่ไม่เสียเงิน แถมยังได้บุญบารมีชำระจิตใจให้ผ่องใสอีกด้วย แต่ถ้าเรามีกำลัง เราก็ควรที่จะอาศัยเงินทองนั้นสละความตระหนี่ออก นี่แหละมันจะได้สละไปถึงอัตตาตัวตน บุญก็จะมีอานิสงส์มาก ยิ่งได้ทำบุญกับเนื้อนาบุญที่ดี บุญก็จะมีอานิสงส์มาก สามารถอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรได้ เราทำบ่อยๆ ตอนแรกๆเขาก็ยังโกรธเคืองแค้นเราอยู่ แต่เมื่อทำยิ่งบ่อย บ่อยขึ้น บ่อยขึ้น เขาก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเรา ว่าเราสำนึกผิดจริงๆ เขาอาจจะหันกลับมามองและมาให้โอกาสเรา และอภัยโทษให้เราก็ได้
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ